ตอนนี้บ้านเราก็กำลังจะเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพกันนะคะ ต้องมีการติดป้ายหาเสียง แต่สมัยก่อนน่ะ การติดป้ายหาเสียงก็จะแบบบางทีก็จะขวางทางช่วงเลี้ยวรถบ้าง ขวางทางที่จะมองเห็นป้ายอะไรต่างๆ มาดูกันค่ะว่ามันมีความช่างแตกต่างจริงๆ เพจดังเผย ป้ายหาเสียงที่ญี่ปุ่นเป็นระเบียบไม่กีดขวางเส้นทาง ติดเฉพาะที่ที่จัดไว้ ระเบียบขนาดไหนมาดูกัน ต้องขออนุญาตทางเพจของวาเจแปนได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับป้ายหาเสียงที่ประเทศญี่ปุ่นมาบอกเล่าผ่านทางเพจ ให้คนไทยได้เห็นถึงความแตกต่าง โดยระบุว่าที่ญี่ปุ่นจะมีพื้นที่สำหรับติดโปสเตอร์และโฆษณาแนะนำตัวผู้สมัครไว้โดยเฉพาะ และห้ามนำไปติดไว้ที่อื่น นอกจากพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกฎหมายเลือกตั้ง ที่ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาด เพื่อความเป็นระเบียบและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยเนื้อหาระบุว่า ฤดูการเลือกตั้งวนมาอีกแล้ว แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือ ป้ายหาเสียงของผู้สมัครเลือกตั้งบางคน ที่กีดขวางการเดินเท้าของประชาชน วันนี้มีเพื่อนแอดไลน์เข้ามาถามว่า เมืองไทยไม่มีกฎเรื่องการติดตั้งป้ายหาเสียงเหรอ ที่ญี่ปุ่นจะมีพื้นที่สำหรับการติดตั้งโปสเตอร์หรือโฆษณาแนะนำตัวผู้สมัคร ซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในกฎหมายการเลือกตั้งที่ห้ามฝ่าฝืน และทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบไม่รก แน่นอนว่าผู้สมัครต้องไปติดโปสเตอร์หาเสียงของตนเองในบอร์ด หรือพื้นที่เฉพาะสำหรับติดตั้ง ก็ต้องไปสู้กับผู้สมัครคนอื่นๆอีก นอกจากนโยบายหาเสียงแล้ว ผู้สมัครจะต้องไปสู้กันด้วยไอเดียการ create โปสเตอร์นี่แหละ ทำยังไงให้ผู้คนจดจำจะไปแข่งขันตรงนั้นต่างหาก เห็นป้ายหาเสียงของเขาแล้วต้องร้องโอ้โหว้าวกันเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ